ปลัดน้ำปลาในต้วงอะไรจุ่ม แคว้นในพวงได้ไว้ตืบ ปลัดพร้อมแล้วเมาเจ้าคนปอกูปอกูไม่แคว้นเรื่อยลอย ปอไอ้ปูนว่าแคว้นปลากูปลัดน้ำใต้ก็ไปก้องกับก้อนไม้ใต้ห้องปน แหลมแรงปลิด เดี๋ยวป้าปลาไปมึงป้าไปดีไอ้เลยแคว้นปลาพอได้กันปีแคว้นปลาพอได้ช่วยเลือกลุ่มกล้อง ไอ้นี่มึงป้าปลาไปมันดีเพื่อไม่รู้กูว่าปอปอปลาอ่อนพอได้เจียงกินกู มึงป้าปลาไปทำไมเนอะ ไว้แควกเนื้อเปล่าได้ กูตามเลย เล่งปรีดปรีดคนก็นับตื้อปลากันไปไอ้โบ มีปลาดีมึงมีปลามึงไปเจอกวันคนตาย เวลามึงกวันเขาตายมึงก็ต้องขึ้นศาลกูก็ยอมขึ้นศาลดีว่าขึ้นเบน อ่าเหลือดไปดิ คนเราขึ้นศาลมีไร่ล้านไม่ใจติด แต่ว่าขึ้นเบนตามใจยังกี่ร้อยล้านแล้วกันลุ่นวานและติดตึงรังก้อยนู่นแหละ ไอ้ห่าเหลือดไปดิ
ตอนนี้นายบองล่านี่ไปน้อยป่าปลาตลอด
ป้าปลาตลอดครับก้อยแรกไม่รู้ความกูควันหัว กูลิโทกูลานหัวโปก กูจวกม่อม แต่มาในอาจใหญ่ไม่ใจโตตื้อปลาแบบนี้
จอย
ตานโดนเลย ตานก็ไม่จับโบตื้อปลาก็จับโบตื้อปืนโดไงปลาก็ไม่จับมันแต่เดดำมันได้ไม้ปะยุง
วักเล่วักเล่ โอ้เปลี่ยนแม่มาตันตึงจุดจีนเท่าแกเอาอังเปามาให้แล้ว กูตื้อโอกาสนี้ <laughs> อวยพรวันตรุษจีนจะเลยสินชาอยู่อีสินเนวะใจ แปลว่าเปลือแกมึงเล่นกันเดียวยืมก่อนวันนี้พรุ่งนี้ก็จ่ายโอ้ อย่าดีแม่งเงินหน้าตึงยืมทันที มึงตามเล่หนูมาทำไรหนูเท่าแก เดินมาทำไรเท่าแกวัวมาหาโคงานโอ้คลองแล้วแหละหน่อยเรา น้ำก็ท่วมพอเองเลยมีคนหาในตำแล้วตามเลยที่มาหาทำไมเลย หานดีอื่นเดินได้ไปทำงาน ที่ว่าเตียวอิวนกกลงวัวจุกเฮ้ไม่ตาว่าตาแกมาหาคนนานทำไร วัวมาหาของงานทำโรงซีม้อยโอ้ ไปตาเตียงมึงกูอย่าไป แค่แม่งยังอยู่จ้องจำเส้นบ่ได้เป็นกันจน ตลกลุ่มรุ่มมันกับนั่งอนกวีซี่วิชัยพอไปที่ถุงจะมั่ง ซี่เลยขี้ม้อย กูไม่เคยได้ยินโรงซี่ม้อย ถ้ามีก็โรงซี่ก้าวไม่ก็โรงซี่ก้าวเว้ย มึงตามไม่เลยที่แกมาคนนั้นตำโรงซี่เลย เทนมาคนนั้นตำโรงที่ไรก็ตาแกว่ามาหาของงานทำโรงซี่ม้อย โรงซี่เก้าน้ำท่วมพังหมดแล้วโอ้ แกมาหาคนนั้นตำโรงซี่ม้อย โรงซี่เก้าน้ำท่วมพังหมดแล้วโอ้กูได้ยินว่าโรงซี่ม้อย ออกมาหาคนนั้นทำโรงสีไม้ว่ามาหาคนงานทำโรงสีม้อย ยังลงม้อยอยู่อันนี้ เอาม้อยม้อยควังเอาเองกันแล้วกันเว้ย และตึงเติ้นนี่คนจีนว่านี่คงจีนมาจากเมืองจีนมาจากบงจีนมันเนี่ยจีนต้องมาจากบงจีน อีมาปลื้อจากบงปามาแล้ว และต้นแกมาจากเมืองจีนเติ้นมาเรือว่าขี่เรือมาฮะ ปันปลื้อก็ว่าขี่เรือมา เห็นไหมไปหาหมอ แล้วใส่ตรงหาหมอกันกี่เรือล่ะ แกเก้เรือมานี่โอ้โหกูได้ยินว่ากี่เรือ อ๋อเก้เรือมาว่าขี่เรือมามาเรือไรอะตาแกตอนแกเดินมามาเรือฟุย เรือไรก็เรือฟุย มาขึ้นแกน้อยเรือฟุยเห็นมาขึ้นแกกอม้อยว้าว มันแหละเล็กแต่เงือเรือกุยก็ต้องขึ้นแกกอม้อยนะไปขึ้นแกอื่นไม่ขึ้นนี่ แกมาเรือเฟอร์รี่มาขึ้นแกเกาะมุยโอ้โหกูได้ยินว่ามาเรือกุยขึ้นเกาะม้อย อ๋อมาเรือเฟอร์รี่มาขึ้นแกเกาะมุยมาเรือเฟอร์รี่มาขึ้นแกเกาะม้อย ไปลงเตดื่มแล้ว เอ้า แต่ตึงมากันกี่คนอ่ะตอนแกมากันมาถังมกแยกรอยแยกโคงเอายันละก็ อะไรแกแยกแกล้งมันนายกอีแต่ตึง ซอยแกว่ามาทั้งหมดเจ็ดร้อยเจ็ดคน มาทั้งหมดอ่ะเจ็ดร้อยเจ็ดคนอ๋อกูได้ยินว่าเจ็ดร้อยเจ็ดคน แล้วพอมาตึงมังไทยเลิกไกกี่คนแล้วว่ากับเมียว่าสองคนอ๋อ แล้วพอนู่นไปในแม็ดนะมังทองทอลิงกว่าอากาศไม่ไหวแล้วถึงซอยอ่ะแยกวังใต้คงแยกวังใต้คงอ่าหลักต้านจัดเลยถึง นี่ตาขึ้นร่างเออขึ้นต้านติดร่างกันตาย ซอยนัวรับจ้ารับภาพมาเร็วนัวเจ็ดวันใต้คนเจ็ดวันใต้คน แกบอกว่าเจ็ดวันใต้คนเจ็ดวันใต้คนโอ้โหกูได้ยินว่าเจ็ดวันใต้คน ถึงเมียทำไรวังนี้แยกผ้า ทำอะไรก็แยกผ้า